สวัสดีครับ ผมดรมาโนช วงศ์สุริรัตน์หนึ่งในทีมบริหารของดรโอนะครับเบอร์ซี่อย่าลืมนะครับโอกาสใหม่นครตรังเรามาพลิกฟื้นนครตรังกันตั้งแต่วันที่11วันที่12ทำงานเลยมีโอกาสหลังจากที่เราได้รับเลือกตั้งที่มาเราพร้อมแล้ววันนี้ผมจะกลับมาพูดต่อในเรื่องของคลองห้วยยางข้อมูลที่มีอยู่บอกว่าเส้นทางยาวประมาณ4กิโลต้นน้ำอาจจะแห้งไปแล้วหรือบันปือจะจัดการบันปือกับต้นน้ำคลองเนี่ยเป็นพื้นที่ติดต่ำเพราะฉะนั้นน้ำจากที่สูงก็ต้องไล่ลงที่ต่ำน้ำดีน้ำฝนน้ำทุกอย่างครับรองรับมาไล่ลงที่ต่ำหน้าที่หลักข้อแรกนะครับไปข้าราชการท้องถิ่นกับทีมงานต้องสำรวจข้อมูลอย่างละเอียดทางกายภาพยังไม่ต้องลงทางชีวภาพชีวภาพคืออะไรวัดคุณภาพน้ำไม่จำเป็นเอาตัวนี้ก่อนมีบ้านกี่หลังอยู่บนเพื่อต่างๆแบ่งโซนมีถนนตัดขวางตัดเป็นช่วงเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดถึงใช้เวลาไม่นานหรืออาจจะมีอยู่แล้วทีมบริหารเราก็นั่งคิดว่าจะทำมันปืออันที่2ผมเนี่ยครับเคยทำงานรวมกับโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยถือเป็นโครงการของรัชกาลที่9ระบบน้ำเสียตัวนี้เขาดึงน้ำจากจังหวัดเพชรบุรีทางจังหวัดเลยผ่านท่อเอามาลงเป็นโจทย์ที่ว่าธรรมชาติต้องช่วยธรรมชาติวันนี้เบื้องต้นถ้าผมมีโอกาสได้เข้ามาบริหารผมประสานงานเบื้องต้นเอาไว้แล้วทีมงานพร้อมเราลงมาแล้วว่าจะพัฒนาคลองในระบบของโครงการแหลมผักเบี้ยได้ระดับไหนยกระดับน้ำขึ้นมารีดน้ำหรือว่าบำบัดน้ำโดยใช้ธรรมชาติจะเป็นต้นหรือซีหรือต้นอะไรต่างๆนี่นักวิชาการของมหาลัยเกษตรน้ำต่างๆสุดท้ายปลายทางเป็นตัวชี้วัดผมเรียนแล้วนะครับว่าตัวชี้วัดของน้ำดีคือปลาปลาจะต้องมาขึ้นปลานี่นำไปสู่แหล่งดึงดูดการท่องเที่ยวเห็นไหมครับข้างบนเขาทำงานน้ำมันก็จะไล่ตามดาวเตะสูงโลกที่ต่ำตัวชี้วัดตรงนี้จะมีพื้นที่ตามจุดต่างๆที่เราจะต้องค้างแล้วมีปลามาปลาอื่นเราจะต้องมาจัดการทุกจุดนะครับที่ทางระบายน้ำเสียอย่างที่ผมเคยเรียนแล้วครับว่าเราปรับปรุงระบบให้มันสมบูรณ์อย่าลืมนะครับเมื่อคลองห้วยยางเป็นเส้นทางหลักในตัวเมืองชุมชนรอบข้างขณะเดียวกันผู้สูงอายุสิ่งต่างๆเหล่านี้นักวิชาการนักสถาปัตย์นักอะไรต่างๆเข้ามาครับต้องตั้งเป็นคณะในรูปแบบคณะกรรมการคณะทำงานเรามาแล้วว่าเราจะสร้างลาดบริเวณบางส่วนของคลองห้วยยางขึ้นมาได้ไหมดึงเศรษฐกิจขึ้นมาเห็นไหมครับเมื่อน้ำมันได้มีปลามันหลอมต้นไม้มีเราสร้างลาดกันได้ไหมจุดต่างๆผมเคยคิดนะครับว่าแต่ละท่านแต่ละบ้านเรามีโค้งที่ไม่ใช้แล้วใช่ไหมแต่ยังดีอยู่อย่าอายคนไปตั้งประเทศกันทุกคนวันเสาร์อาทิตย์เขาก็โค้งไปตั้งราคาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนี่คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมจะนำแล้วจะฟื้นชีวิตของคนตรังกลับมาคนที่อื่นจะได้ข้าวมาแล้วโอ้เราโยกเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้จะกลับเข้ามาห้าพ่อแม่พี่น้องแผนงานทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่า4 เดือนหลังจากที่เข้าไปต้องเห็นผลก่อนว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับรอครับรอให้ดรโอเบอร์ซี่โอกาสใหม่นครตรังซ่อท่ออย่าลืมนะครับนะซ่อท่อลงเขตละ4 คนเหลือครับพวกเราเข้าไปจกทีม4 คนเรารับรองว่าเราทำงานให้ทันคุ้มค่าเราไม่ได้เป็นมือสมัครเล่นเราเป็นมืออาชีพให้โอกาสพวกเราครับโอกาสใหม่นครตรังเบอร์ซี่ครับสวัสดีครับ